เรารักกันมาสามสิบปีแล้ว ก้อยครับ แต่งงานกับพ่อนะครับ พี่รักก้อยนะครับ
สำหรับก้อยเองก็ ก็รักเขาอะค่ะ รักมากๆ
วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ ความฝันของแม่ได้เป็นจริง คือได้ใส่ชุดเจ้าสาวสักทีนะ อยากให้พ่อกับแม่ดูแลกันและกันแบบนี้ไปตลอด
เป็นเรื่องราวสุดน่ารักเมื่อคุณพ่อขอคุณแม่แต่งงานในวันแต่งงานของลูกสาว หวังทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้มานาน งานนี้ทำเอาแขกเหรื่อทั้งงานเซอร์ไพรส์หนัก เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมกันค่ะ
เรารักกันมาสามสิบปีแล้ว ถึงวันนี้ เราสร้างครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น พ่อขอขอบคุณก้อย ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับพ่อมา พ่อสัญญาว่าความรักของเราจะยืนยาวตราบนานเท่านาน ก้อยครับ แต่งงานกับพ่อนะครับ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคู่บ่าวสาวของเราค่ะ บทเมื่อสักครู่คือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เอาจริงๆเซอร์ไพรส์แขกทั้งงาน คุณแม่ได้ฟังไหมคะเมื่อกี้สำหรับ
ได้ฟังค่ะแอบ
แอบฟังนิดนึงเขาขอเราแต่งงานยินดีไหมคะ
ยินดีมากๆค่ะ
ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ ก้อยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนรัก เพื่อนเอนะครับที่
อืม
ที่ทำให้ครับ ผมเองต้องขอบคุณก้อยจริงๆเพราะว่าในช่วงแรกของการดำเนินชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดี ผม ผมทำผิดกับก้อยเยอะมาก แต่เขาก็ยังอยู่กับผม ผมเพิ่งมา คิดได้เองสักสี่ห้าปีนี้เองครับ แล้วก็ แล้วก็ต้องขอบคุณที่มันมันไม่สายเกินไปที่ก้อยให้โอกาสแล้วผมจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกครับ
ถึงเขาจะทำให้เราเจ็บปวดบ้าง แต่เขาก็เป็นคนน่ารักค่ะ
จริงๆก้อยก็ขอให้ผมพูดอยู่บ่อยๆเมื่อก่อนนะครับผมก็ไม่เคยพูดเลย แต่ต่อไปนี้จะพูดให้บ่อยๆนะครับพี่รักก้อยนะครับ
สำหรับก้อยเองก็ ก็รักเขาอะค่ะ รักมากๆ รักจนถึงทุกวันนี้และจะรักตลอดไปค่ะ
น้องอะโชคดีมากเลยนะนี่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่ จริงๆมันรู้สึกอย่างนี้ตลอดเลยว่าเรา โชคดีจังเลยที่มีพ่อแบบนี้มีแม่แบบนี้ ไม่เคยหมดหวังในตัวลูกเลย รักดูแลแล้วก็ให้ทุกอย่าง มันเรามีแต่ความรักค่ะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ ความฝันของแม่ได้เป็นจริง คือได้ใส่ชุดเจ้าสาวสักทีนะเพราะน้องได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าจะแต่งจะแต่งไม่รู้แต่งเมื่อไหร่แต่ว่าวันนี้ได้โอกาสแล้วนะ ไม่ได้เป็นการแย่งซีนใดๆนะคะเพราะว่าของเขาใหญ่กว่าอีกเนี่ย <laughs> น้องรู้ว่าพ่อรักแม่มากแล้วรู้ว่าแม่ก็รักพ่อมากเหมือนกัน ก็ อยากให้พ่อกับแม่ดูแลกันและกันแบบนี้ไปตลอดอยากให้พ่อดูแลตัวเองให้มากๆด้วย ครอบครัวของเรามีความสุขดีอยู่แล้ว น้องจะสัญญาว่าน้องจะช่วยทำให้มันดีขึ้นไปอีก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ